มีตังเหรอ อ่ะขอบคุณอาอ้วนก่อนขอบอาอ้วนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ซื้อเสื้อมาให้หนู พูดก่อน
ที่ซื้อ ให้หนู
ขอบคุณอาอ้วนมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ชอบที่ไหนมา
อาอ้วนซื้อมาฝากอาอ้วนส่งมาให้อ่ะ เล็บก่อนเร็ว
จับ ไม่เจ็บ
ไหนตรงไหนที่พร้อมบอกไม่ให้ตัดอ่ะ ชี้สิ
ตรงนี้
อ๋อที่มันออกมานะ แม่ลองตัดให้ วิ เอาอย่าจับสิอย่าไม่
แม่หนูจัดเอง
โอ้ยตัดเองมือนิ้วขาดเลยแหละ
นี่ไม่ขาดเลย
นี่ที่แผลหนูเหรอ ใช่ไหม
ให้หนูตัดให้ หนูตัด
นั่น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 จะเข้าแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ แม่ให้หนูตัด
วันนี้ไปเล่นตัวต่อเหรอ
ให้หนูตัดเอง
หรือว่าไปเล่นสไลเดอร์ตรงทวีกิจไหม
เล่นใช้อ่ะ
ตรงที่มีต้นไม้อะใช่ไหม
ใช่
ที่
แม่ให้หนูตัดเอง
ไม่ได้อย่ามันหนีบเนื้อ อย่าโตสักหน่อยก่อนนี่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  นี่ ที่หนูทำอ่ะ
แม่คะ ให้หนูตัดครับ ขอบคุณ
จะได้รีบไปเดี๋ยวเขาปิดร้านก่อน
แม่หนูให้หนูตัดเช้าเช้าครับ หนูตัดอันนี้เช้าเช้า
อ่ะ ให้แม่ให้หนูตัดแล้วหนูตัดไม่ได้แล้วให้แม่ตัดนะ ตัดสิ เอานิ้วขาดไปเลยจะได้ไม่มีนิ้วดื้อ บอกก่อนวันนี้หนูจะมารีวิวตัดเล็บตัวเองครับพูดสิ
เอ้า อะ
วาย
แม่ไม่เห็นเจ็บเลย
เว้ยยังไม่ตัด
นี่เปล่าเจ็บไปนู่น
อ่ะ เว้ย ยังไม่เข้าเลย
ด้วยนะ ไอ้เหี้ย
นะอุ้ย มาหูเรื่องหูราว แน่ เมื่อคืนไปไหนมาบอก FC สิ บอกคนดูสิคะ วันนี้วันที่21ใช่ไหม21หรือ22ธันวา 2567
โอเค
โอเค everyone
แม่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 ทำจะไป
no คุณต้องมีความรับผิดชอบครับ เพื่อนทุกคนเขาก็มีการบ้านกันหมดทุกคน ถ้าหนูไม่ทำหนูจะเอาใบงานไหนไปส่งครูที่โต๊ะ จริงไหม จริงไหมลูก
แล้ว เข้าตรงนี้
เข้าเลยเอาตรงนี้เหรอ เขาไปส่งกันเดี๋ยวหนูก็ไม่มีใบไปส่งเขา เป็นแกะดำ
ไอ้กระเป๋า
อยู่อนุบาล2มีความรับผิดชอบแล้วนั่นเอง ไปส่งตอนเช้า เก็บกระเป๋า เอาของใส่เชลฟ์ลิ้นชักเอง พอมีการบ้านก็เอาไปส่ง ไว้ที่โต๊ะครูเรียบร้อย ไม่เห็นมีใครต้องบอกเลยเวลาอยู่บ้านให้แม่บอกอย่างเลยหนู โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ยหลับแล้วมั้ง หลับแล้วตัดหำมันดีกว่า เอาเร็วๆ
อยากจะเช้า
ตัดเล็บเท้าก่อน เยอะมาก
เจ็บเท้า
พร้อมทำดีๆสิ
หนูเจ็บเท้า
แม่ทำเบาๆ หนูต้องมานั่งตรงนี้
หนูจะ
อยู่นี่ไปไหนก็ไปออกไป มาเร็ว
ใจชงข้างนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากยุ่งกันไม่อยากกันไม่อยากกัน
ไม่ตัดหรอก
ไม่อยากกัน
มันก็จะไม่สะอาดอะสิถ้าไม่ตัดอะเห็นไหม
ไม่
ถ้าตัดแล้วมันก็โล่ง
อยากใจเช้าเช้าแล้ว ไม่อยากใจเจ็บเช้าแล้ว
เอาหยุด หุบเมาส์ พร้อมหนูจะทำอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะตัดหนูอยู่เฉยๆไม่ได้หรอมันจะได้ไม่เจ็บ
เบี้ยจบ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  เจ๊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 เบี้ยจบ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 เบี้ยเจ๊เจ๊
หยุดตัด
จบจบ จบเบี้ยเจ๊ เจ็บ แม่ด้วยเจ็บ
อืมอันน้อยเจ็บเหรออ่ะเอาอันใหญ่มั่ง
ไม่
อืม
ไม่ได้
อุ้ยตัดเล็บแค่นี้เอง เสร็จแล้วเนี่ย ลูก <laughs> ตัดเล็บนะเนี่ยลูก
ไม่เอาใจเลย
ให้แม่เป่าให้ก่อนเป่าให้
ไม่เอาใจเจ็บแล้ว
เป่า เมื่อไหร่จะทำเสร็จสักที อุ๊ย ฟิลเตอร์ลงหน้าแม่
ไม่อยากได้
เหลือ อันนี้นี่อันนี้ก็พอ
เจ็ บ
<laughs> หมุนอย่างกับบองเลยพร้อม
ไม่เจ็ บ
หมุนอย่างกับน้องบองเลย เอาแม่จะได้ไปเอาภาพมาให้ภาพวาดอะที่มา ดูเฉยๆไม่ตัดแล้ว อุ้ยมันเข้าอะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเอาดำๆนี่ออกก่อนหน่อยนึง เอาดำๆออก
ไม่เอาไม่อยากได้
มันสกปรก
ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ ไม่อยากไม่อยาก ได้ ไม่อยาก ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ ไม่อยากได้
ไปไม่อยากตัดก็ออกไป
ไม่อยากได้
ไปครับก่อน ครับก่อน
ไม่